เดี๋ยว คลิปนี้นะคะ เราจะเย็บประกอบแล้วก็แต่งหน้าให้เขานะคะ แล้วก็แอดมินจะมี ใส่กระโปรงให้เขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บส่วนตัวกับหัวนะคะ เข้าหากันก่อน ตัวกับหัวเนี่ยเราจะจบที่ ยี่สิบสี่ หลักเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเย็บอะค่ะ เพื่อนๆก็เกี่ยวไปหลักต่อหลักได้เลยนะคะ แอดมินจะเย็บอย่างนี้นะคะ แทงเข้านะคะ แทง แทงเข้าจากด้านในนะคะ ที่หัวค่ะ จริงๆอะหลักไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงให้เขาติดกัน แล้วก็มาแทง แทงจากด้านนอกเนี่ยค่ะ เข้าไปในตัว แล้วก็ไปแทงที่หัว แทงจากด้านในนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงให้เขาติดกัน ระวังใยออกมานอกงานนิดนึงนะคะ แล้วก็เย็บแบบนี้ค่ะ เกี่ยวกันไปเลยหลักต่อหลักนะคะ หัวมันจะใหญ่นิดนึง แอดมินจะจับไม่ค่อยถนัด นี่ค่ะ ค่อยๆเย็บไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของใยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเย็บไปสักพักแล้วรู้สึกว่าอยากจะยัดเพิ่มอะค่ะ ก่อนที่จะเย็บเสร็จก็ ใส่ใยเข้าไปเพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆเย็บไปค่ะ เกี่ยวไปทีละหลัก ของแอดมินนี่ใยโอเคแล้วนะคะ ก็จะไม่ยัดเพิ่มนะคะ ก็จะเย็บปิดเลย แต่ถ้าของเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเต็ม ไม่ค่อย เอ่อ ยังหลวมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใส่เข้าไปตอน ที่ เย็บใกล้เสร็จนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ติดกันแล้วค่ะ พอติดกันครบแอดมินก็จะปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องใกล้ๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ขมวดปมสักปมหนึ่ง แล้วก็แทง แทงเข็มเข้าไปซ่อนไหมในส่วนหัว แทงสักสองครั้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เลือกนะคะ จะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลัง แต่จริงก็คล้ายๆกันนะคะ ใช้ด้านไหนก็ได้ เดี๋ยวเรามาเย็บชิ้นส่วน ต่อไปนะคะ นะคะ เราจะเย็บส่วนแขนค่ะ แต่ก่อนจะเอาไปเย็บติดกับลำตัวนะคะ เพื่อนๆบีบให้เขา เข้าหากันแบบนี้ก่อนนะ โดยที่ให้ตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นเหมือนยื่นออกมาเนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราจะเย็บตรงเนี่ยค่ะ ตรงต้นแขนเขาด้วย ให้ประกบกันก่อนนะคะ ให้ติดกัน นี่ค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทาบ กับตัว โดยที่ให้ตรงที่มันเป็นตุ่มๆตรงนี้ค่ะ ให้มันอยู่ด้านหน้านะคะ แอดมินจะเอาตรงนี้เป็นด้านหน้า ก็จะเอามาทาบดูนะคะ วิธีทาบก็กะดูให้มันอยู่ตรงกลางขาค่ะ แล้วก็เวลาเย็บนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเย็บไปจนติด ติด ติดแบบนี้เลยนะ ให้เว้นลงมานิดนึงนะคะ ให้เขาพอมีช่องนิดนึงนะคะ ประมาณสักหลักหนึ่งอะค่ะ แอดมินว่ามันจะสวยกว่านะคะ สวยกว่าที่จะเย็บให้เขาติดกับตรงคอเลย อันนี้แอดมินยังไม่ได้เย็บติดนะคะ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าโอเคแล้วก็ เย็บให้เขาติดกันได้เลยค่ะ ติดกันแล้วก็ปิดงานนะคะ ตอนปิดงานเพื่อนๆขมวดปมสักปมหนึ่งนะ แล้วก็แทงเข้าไปซ่อนค่ะ ซ่อนที่ตัวหรือหัวก็ได้ค่ะ ต่อไปข้างที่สอง ข้างที่สองเพื่อนๆก็เย็บตรงต้นแขนเขาให้ติดกันนะคะ ส่วนแขนอันนี้แอดมินเย็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเย็บติดกับตัวได้เลย เหมือนกันนะคะ ตรงที่เขาเป็นโป่งๆตรงนี้ค่ะ เราก็ให้ให้หันมาทางด้านหน้า แล้วก็ วางตำแหน่งก็เหมือนเดิมค่ะ ดูให้อยู่ระหว่างขานะคะ ให้อยู่ตรงกลาง อันนี้ดูจากด้านด้านล่างนะคะ ถ้าได้ตำแหน่งเราก็เย็บเลยค่ะ เว้นลงมานิดนึงนะคะ ปิดงานนะคะ ซ่อนไหม ได้แขนแล้ว เดี๋ยวต่อไปมาเย็บส่วนหูกันค่ะ ส่วนหูนะคะ เอ่อ ก่อนจะไปเย็บอะค่ะ เพื่อนๆก็ต้องมาเย็บตรงเนี้ยค่ะ ตรงต้นหูอะค่ะ ให้เขาติดกันก่อนนะคะ เย็บเหมือนตอนเราเย็บแขนเมื่อกี้ค่ะ เนี่ยค่ะ บีบเขา เข้าหากันแล้วเราก็เย็บให้เขาติดกันหลักต่อหลักเลยนะคะ แล้วก็ส่วนหูเนี่ย แอดมินจะ ติดให้เขาเป็นแบบนี้ เพื่อนๆ เพื่อนๆพับเขาเข้าหากันค่ะ แล้วเราก็เย็บ ให้เขาติดกัน เราจะเย็บหูเป็นแบบพับครึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้มันแน่น นี่ค่ะ เราก็จะได้หูแบบนี้นะคะ แล้วก็ เวลาเราจะเอาไปติด กับหัว เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมินใช้ ใช้ไหมช่วยนะคะ กะตำแหน่งนะ อันนี้เอา อันนี้มินมองด้วยสายตานะคะ ให้มันอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนะคะ ตำแหน่ง กล้องมันจะสูงไปกว่านี้มันก็จะ มินจะใช้ตรงนี้ค่ะ เป็นปลาย ห่างออกมาสัก ห่าง ห่างกันสองหลักอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะติดแบบนี้ค่ะ นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ ทีนี้พอเวลาเย็บอะค่ะ เราก็ นะคะ เราก็วางแบบนี้ค่ะ วางหูแบบนี้ วางให้อยู่ตรงกลาง เข็มหมุด ตำแหน่งเข็มหมุดเนี่ยค่ะ แอดมินก็จะแทงเข็มลงไป แบบนี้นะคะ เอาเข็มหมุดออก จะล็อกตำแหน่งก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ ตัวมันค่อนข้าง ใหญ่นิดนึง มุมกล้องอาจจะลำบากนิดนึง นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เย็บ เย็บให้เขาติดกันเลยค่ะ เย็บแบบนี้ก็ได้ค่ะ เย็บทีละด้านนะคะ เกี่ยวด้านนี้ก่อน นี่ค่ะ ประมาณนี้ จับให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ ติดกันรอบแล้วนะคะ ติดรอบแล้ว แอดมินจะปิดงานแล้วนะคะ แล้วก็ซ่อนไหม อีกข้างหนึ่งนะคะ แอดมินเย็บไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มา พาด นี่ค่ะ พาดไปที่ตรง เรามาร์กตำแหน่งไว้ตรงเข็มหมุด เย็บเหมือนข้างเมื่อกี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ แอดมินวางให้มันตรงก่อน โทษทีนะคะ มุมกล้องอาจจะ มัน ได้แค่นี้ค่ะ อ่า มันก็จะแทงเข้าไปให้อยู่ตรงกลางระหว่างเข็มหมุดนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเกี่ยวตรงนี้ก่อน อ่ะ ดูตำแหน่งกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะได้ตำแหน่งประมาณนี้นะ อยู่ตรงกลางเลยค่ะ จะมีช่องนิดนึง ตรงระหว่างกลางตรงนี้นะคะ อ่ะ พอได้ตำแหน่งแล้ว มันจะเย็บให้เขาติดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ติดกันแล้ว มันจะปิดงานแล้วนะคะ ขมวดปม แล้วก็ซ่อนไหม โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเรามาแต่งแต่งหน้ากันนะคะ ติดตาติดจมูกค่ะ เรามาติดตากับจมูกกันนะคะ เดี๋ยวตัวนี้แอดมินขอใช้เป็นตาน็อตนะคะ ตาสำเร็จ เดี๋ยวนะ ตาเสียบประมาณ เก้า มิลนะคะ เกือบเซนนะคะ แล้วก็ส่วนจมูกก็จะใช้เป็นจมูกสำเร็จเป็นจมูกสามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวแอดมินลองวัดดูนะ น่าจะประมาณเซน เซนครึ่งเซนหกอะไรประมาณนี้นะคะ สิบหก มิลนะคะ สิบหก สิบเจ็ด มิลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราวางตำแหน่งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้กะด้วยสายตาเอานะเพื่อนๆ น่าจะอยู่ตรงประมาณตรงกลางเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดมินลองเอาไหมพรมสีอื่น พาดไปตรงกลางนะคะ อ่ะ แล้วก็พาดมาตรงกลางหน้า เนี่ย จมูกก็จะติดประมาณนี้ เดี๋ยวแอดมินขอทำตำแหน่งก่อนนะคะ ตรงนี้ถ้าจะให้เป็นปลายจมูก เดี๋ยวนะคะ ขอกระเถิบลงมาหลักหนึ่ง แล้วก็จะติดลูกตา เดี๋ยวแอดมินนับนับหลักให้นะคะ เดี๋ยวขอวาง วางตำแหน่งก่อน ติดลูกตาให้อยู่แนวเดียวกับจมูกเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวแอดมินลองกะด้วยสายตาดูก่อนนะตาน็อตมันก็ดีอย่างค่ะ มันก็เสียบ เสียบถอดได้เลย เดี๋ยวมันจะทำตาให้บุ๋มลงไปนิดนึงเดี๋ยวนะคะ กระเถิบจมูกลงมาอีกสักหลักนึง อ่ะ นี่หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดมินวัดให้ดู นับให้ดูนะคะ ห่างจากหัวลงมา สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ติดตาประมาณแถวที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด แล้วก็เถิบจมูกลงมา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปลายจมูกอยู่ที่แถวที่ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวส่วนจมูกอะค่ะ แอดมินจะทำเส้นจมูกให้เขานะคะ ใช้ไหมพรมสีพายสีดำนะคะ ตัดมานิดเดียวค่ะ ประมาณสักคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็ขมวดปม ตรงนี้แอดมินจะให้เป็นปลายจมูกใช่ไหมคะ แอดมินก็จะแทงเข้าไปด้านในเนี่ยค่ะ แล้วก็ แทงเลยปลายจมูกขึ้นไป ดึงให้ปมที่เราทำอะค่ะ ไปซ่อนอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็พาด พาดลงมานะคะ พาดลงมาต่อจากที่เราหมุดไว้อะค่ะ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สักสามหลักก็พอค่ะ แล้วก็แทงกลับไปที่ ช่องเดิม เราก็จะได้เส้นจมูกนะคะ แล้วก็ปิดงานนะ แล้วก็ แทงกลับมาที่ ปลายอีกข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัด ก่อนตัดก็ กดใหญ่ลงไปนิดนึงนะคะ เราก็จะได้เส้นจมูก เดี๋ยวแอดมินจะติดจมูกก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้หมด เอาอีกหลอดนึง ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวจมูกสำเร็จอะค่ะ เพื่อนๆลองไปดูคลิปเก่าของแอดมินก็ได้นะคะ ที่เป็น แบบมีปักจมูกอะค่ะ น่าจะมีหลายคลิปอยู่ นี่ค่ะ แล้วก็เอาออก แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นปลายจมูก อ่ะ เราได้จมูกแล้วนะคะ ลองไปดูคลิปเก่าๆที่มี วิธีปักจมูกอะค่ะ ใช้หลักการเดียวกันได้เลยค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้ส่วนลูกตาใช่ไหมคะ เดี๋ยวแอดมินว่าจะให้ให้เขาเป็นตาบุ๋มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำตาบุ๋มกันค่ะ เพื่อนๆตัด ตัดไหมพรมสีตัวเขาเนี่ยนะคะ ตัดมาประมาณสัก สองคืบนะคะ แล้วก็เอามาร้อยกับ เข็ม แล้วก็ขมวดปมนะคะ แล้วก็ เราจะ แต่มินขอเอาลูกตาออกก่อนนะคะ แล้วก็มาร์กด้วย เข็มหมุดก่อน ว่าเราจะเอาตำแหน่งนี้ ทีนี้เพื่อนๆขมวดปมนะคะ แทงเข้าไปค่ะแทงเข้าไปที่ตรงตรงคอก็ได้ค่ะแล้วก็ไปทะลุตรง จุดที่เรา มาร์กไว้นะคะ ดึงให้ปมมันเข้าไปถูกซ่อนไว้ข้างในนะคะแต่อย่าดึงจนเขาทะลุออกมานะอ่าแล้วก็เสร็จ แล้วก็มาแทง แทงไปที่อีกหลักหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ให้ไปโผล่อีกด้านหนึ่ง เพื่อนๆก็ดึงค่ะ ดึงใหม่นะเนี่ยเพื่อนจะเห็นนะมันจะบุ๋มลงไปค่ะนี่ค่ะ เราจะให้มันบุ๋มแค่ไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ที่เราจะดึง ต่อไปมาด้านนี้เหมือนกันค่ะ เราก็จะมาเกี่ยวอีกหลักหนึ่ง อันนี้แอดมินจะล็อกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็กลับไปที่ช่องเดิมค่ะ ทำเหมือนกันค่ะดึงค่ะ เนี่ยอยากจะให้บุ๋มแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าโอเคแล้ว ก็ ปิดงานเดี๋ยวแอดมินเอาเข็มหมุดออกก่อน โอเคแล้วก็ปิดงานได้เลยค่ะ แล้วก็แทงไหมเข้าไปซ่อนในส่วนหัวเนี่ยนะคะ ทีนี้ เราก็เอาลูกตา ที่เราเตรียมไว้อะค่ะ มาติด เสียบเข้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียบมิดนะคะเดี๋ยวแอดมินจะเสริมกาวเข้าไปนิดนึงค่ะกันกันหลุดนะ หรือเพื่อนๆจะป้ายไปตรง รูที่เราจะติดเอ่อรูที่เราจะแทงลูกตาเข้าไปเลยก็ได้ค่ะนี่ค่ะแล้วก็ ติด ป้ายไปนิดนึงค่ะ กันนะคะบางทีมันอาจจะหลุดได้เราก็ย้ำกาวเข้าไปนิดหนึ่งนี่ อ่ะเราก็จะได้ ตากับ จมูกแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ค่ะพอดีแอดมินมีผ้าแบบนี้เพื่อนๆ ตอนนั้นจำได้มันเขาเรียก เหมือนเป็นผ้าคล้ายๆผ้าลูกไม้ไหมคะไม่ไม่ไม่ใช่ลูกไม้เนาะเป็นผ้าแบบระบายตอนนั้นแอดมินซื้อมาไว้สำหรับถัก ตุ๊กตาแต่งงานจำได้ค่ะแล้วทีเนี้ยมันยังไม่หมดมีเหลือแอดมินก็เลยจะลองเอามาทำเป็นกระโปรงให้เขานะคะทำแบบง่ายๆค่ะก็เย็บกระดุมไปข้างหนึ่งแล้วก็ทำห่วงข้างหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองดูนะ นี่ค่ะ ก็จะแบบ มีกระโปรงใส่ ง่ายๆนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีเป็นแบบผ้าลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดมินว่าก็น่าจะเอามาใช้ได้นะ เนี่ยมันก็จะเย็บ ทำเป็นกระโปรงแบบนี้ให้เขา นี่ค่ะ ก็ น่ารักดี นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแอดมินวัดให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้ จากหูจนถึงขาเนี่ยประมาณ กี่นิ้วนะ โอ้ สิบนิ้วได้นะคะเพื่อนๆ ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่เลยค่ะ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวแอดมินหมุนให้ดูนะคะ นี่เขาก็จะใส่กระโปรงแบบนี้ ถอดก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ก็น่ารักนะคะ ใส่ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ ลองถักดูค่ะ ขนาด สิบ นิ้วเลยค่ะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ โอเค อ่า นี่จ้ะ ได้มาเล่นอีกหนึ่งตัวนะคะ ลองถักกันดูค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องแอดมินนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้นิดนึง แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขสนุกกับงานถักนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ